สวัสดีครับโอป้าเช่นะ
นี่
วันนี้ก็จะเป็นการถ่าย vlog ถ่าย vlog ถ่าย vlog มันก็เดินตามไปสิอะไรของผมคือผมต้องเอารถคันเนี้ยไปเข้าศูนย์นะครับเนื่องจากว่า2 ปีแล้วยังไม่มีใครเอาไปเข้าศูนย์ไปเช็คเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ผมเลยน้ำมันก็ยังไม่เติมเลยไปขึ้นรถเชิญครับคุณผู้หญิง การขึ้นรถที่ยากลำบากแสนจะลำบาก แสนลำบาก นี่ครับโทรศัพท์ผมแตกเรียบร้อยนะฮะเป็นรอยแตกหมดเลยนะเนื่องจากว่าเป็นล้มมาที่วัดธรรมกายครับ
ไม่ใช่อะไรใช่
รถสตาร์ทไม่ติดครับน้ำหนึ่งรถสตาร์ทไม่ติดนะครับเราไม่ขับคันนี้มานานมากจำแบตก่อนนะอย่ามา
ทัชชี่ช่วยหน่อยออกไม่ได้
โอ้ยลำบากลำบนกูจริงๆออกมา
ขอมือเธอหน่อย
เอานี่เอามา เป็นอุปกรณ์ power bank ที่สามารถชาร์จรถได้นะเขาไม่ได้จ่ายนะอ้อขั้วสีแดงนะครับไปจิ้มที่ขั้วสีแดงเหมือนกันนะตอนจะทำเนี่ยควรจะถอดพวกแหวนอะไรออกก่อนนะครับเพราะว่าโกมันช็อตมันเกี่ยวปะวะ
จะไม่ระเบิดใช่ไหม
ไม่ระเบิดครับถ้าระเบิดก็ขอให้อาจุมาโดนคนเดียว ยังไม่ติดนะฮะสงสัยต้อง boost ไฟเพิ่มแป๊บนึง
นี่มันช่องอะไรเนี่ยเอาป้า
เราจะเปลี่ยนรายการไลฟ์สไตล์ของโอปาชีเป็นซ่อมเครื่องยนต์รถครับ
ยังไงล่ะที่
สงสัยผมลืมชาร์จ power bank ไว้ผมว่าเราคงต้องเข้าไปรอในบ้านก่อนไปชาร์จ power bank ให้มันเริ่มเต็มก่อน
ไปไหน
มันจะมาหาฉันแกก็ไปบังคับมันให้มันไม่มาอ่ะในป้าอย่ามาใครกัดมันเลยลูกกัดมันกัดมันเลยดีกัดแม่งเลยกัดนี่เก่งมากรู้มากว่าใครเป็นพ่อ <laughs> ไปอาบน้ำเราต้องเปลี่ยน plan นะครับเนื่องจากว่าผมชาร์จแบตเตอรี่ไปอยู่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดปัสไปอาบน้ำทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาดูว่าแบตเต็มหรือยัง
ไปบ้านมานี่
เห็นไหมมันตามแต่ฉันเนี่ย
หนมไหมหนมไหม
อ้าวเวรกรรม โดนขนมล่อซะละอ้าว
วันนี้จะออกจากบ้านมาค่ะชี่ ขับรถ ทัชชี่
คาด belt สิมึงจะมายิ้มให้กล้องอีกคาดสักทีแล้วเราจะไปแล้ว
ค่ะแล้ว
ไปขับรถดิ ขับดิ
เล่นมุกอะไรของแก
พวกนี้หมายังของ
อยากบอกว่าเดปาสนะคะกลัวหมอมาก
ใช่
พอไปถึงหมอจะเป็นไง เดี๋ยวมาดูกันว่าจริงหรือเปล่า acting อีกแล้ว acting ค่ะ
acting ที่อะไรถลอกเลย
ไม่มีใครเชื่อมัน
ถลอกเลยสัตว์
ฮะ
ถลอกเลยครับ ที่ชาร์จแบต
ไม่ต้องยิ้มโชว์เหงือกด้วยเหงือกเก็บเหงือกเออ
ที่ยิ้มไม่ชงเหรอ <laughs> บ้าเอ้ยให้กูทำอย่างเงี้ยกูก็เป็นบ้าในสายตาคนอื่นหมดแล้ว
คุณทำเองปะทำอะไรอะเกาอะไรอะที่
เกาขาไหมล่ะ
เดี๋ยวชี้เกาอะไร ทำไรอ่ะ
ไหวพ่อ
ทันชี่นะคะพอเห็นศาลพระภูมินะคะที่จะไหว้ทุกศาลพระภูมิเลยนี่นะคะความเชื่อของคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเลยไหว้ทุกศาลพระภูมิ
โอ้ยหิวข้าวว่ะ
เอาอีกแล้วค่ะ
แต่ไม่ดีนะครับขับรถอยู่ไม่ควรยกมือสองมือไหว้ครับควรยกมือเดียว หรือใช้เท้า
อุ้ยทัชชี่เนี่ยชอบเปล่าอย่างเงี้ยเลยลื่นล้มค่ะทัชชี่นะคะมันเตรียมมันบอกว่ามันจะแสดงความสุภาพบุรุษโดยการมาเปิดประตูให้อาจุมา
ล้อเล่นเว้ย
หุยเปิดประตูให้ด้วยอ่ะ
ภาพบุรุษเขาทำกัน
ทำทุกวันเหรอ
แค่วันที่มีกล้อง
ดอกไหน
โอ้ยก็นำเองดีกว่า
ทุกคนก็จะรู้หมดเลยค่ะว่าเขาบ้านอาชีพใช้ดอกไหน
ไปทดสอบมาค่ะ
วันนี้เราจะได้ออกจากบ้านไหมอ่ะพี่ทัชชี่สตาร์ทรถครั้งที่2นะคะมาลุ้นกัน เฮ้ย
เกือบละเมื่อกี้เสียงใกล้แล้วเพราะว่าแบตนี่แม่งน้อย
ใช่พอค่ะกลับบ้านละบาย
ฉันจะบอกแม่ว่าแกไม่ยอมปิดประตูบ้านแกไปเคลียร์กับแม่ฉันเองเลยนะแกฉันไม่ติดประตูบ้านทุกครั้งเลยระวังไว้ ระวัง เมื่อไหร่จะได้ออกไปข้างนอกเนี่ย
ไม่ใช่ดิเพราะความโง่ของโอปป้านะคะเพราะความโง่ของมัน
ไหนเท้าถึงไหนละ <laughs> 2 ขีดเองต้องมี3 ขีดนะมันจะชาร์จได้รอต่อไป
กินแคบหมูกันต่อดีกว่าค่ะ
ไม่กิน
เวลารอมันก็หิว
โอ้โหโยนทำตั้งแต่บ้านตัวเองนะดูท่านั่งมันด้วยดูเป็นเจ้าของบ้านไปแล้วเนี่ยดูมัน
เจียวน้ำให้หน่อย
ไม่ เอาเย็นหรือไม่เย็น
เย็นก็ได้
รับจ็อบเสริมหาเงินเพิ่มนะครับเป็นคนใช้
ระหว่างที่เรารอแบตนะคะยาชีมันก็ฟ้าไปแล้ว เอาจริงมันไปเอาความกล้าผิดๆมาจากไหน ทำเป็นนิ่งไปอ่ะค่ะแล้วเต้นต่อ รอบที่3นะคะ เย้
โอ้ย พร้อมไปลุย ลืมไปเลยครับว่าถ้าเกิดเราเพิ่งสตาร์ทรถมาแล้วแล้วเราไม่ขับสักพักหนึ่งแล้วมาดับรถอีกรอบมันมักจะสตาร์ทไม่ติดครับแต่ตอนนี้ผมให้กุญแจเขาไปเปิดถังน้ำมันเรียบร้อยเราปิดรถไปแล้ว
เราไม่ต้องมาชาร์จแบตกันที่นี่ใช่ไหม วันนี้ไม่ต้องไปไหนนะคะสรุปกลับบ้าน
เรามาลุ้นกันนะครับดึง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  ดึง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 
เดชะบุญจริงๆนี่ต้องไปไหนคะแม่ชี่
แต่ว่า เราจะไป NicheCars ครับเขาไม่ได้จ่ายเรานะฮะ แต่ว่าเราซื้อรถจากเขาครับเราก็เลยต้องไปเข้าศูนย์เขานะฮะ NicheCars เขาไม่ได้จ่ายจริงๆนะครับ NicheCars
พอ ทัชชี่ไปไหนทัชชี่ศูนย์อยู่นี่ อย่างเงี้ยนะคะเด็กต่างจังหวัดพา Lotus มาหินพื้นแบบนี้ได้ยังไง
ไอ้เหี้ยเหมือนไปไม่ได้ว่ะ
เพราะความมักง่ายของทัชชี่ที่หวังจะไปทางลัดรวยทางลัด คราวหน้าแกต้องเดินมาดูก่อนเว้ยทัชชี่ไม่ใช่เอารถเข้ามาขับก่อน ตัวแกมีค่าน้อยกว่านั้น
อ๋อ
แกต้องเดินมา
ไอ้ผมจะเข้าไป NicheCars มันมีทางลัดบ้างไหม ต้องวนใหม่ครับ ต้องวนไปฝั่งนู้นเหรอขอบคุณครับ
ถึงแล้ว
โอเคถึงแล้ว Service ครับนัดไปแล้ว แล้วก็ถึงเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสองครึ่ง แล้ว ทั้งวันยังไม่ทำอะไรเลย สตาร์ทรถชาร์จแบตรถเอาหมาไปอาบน้ำเขาเดี๋ยวเราไปหากายกับซานต่อ มีแต่รถสวยๆนะที่นี่นะครับ มาซื้อได้นะครับ NicheCars นะครับ
แท็กซี่จองคันไหนไว้อะ
จองคันนู้นครับ ถ้าเขาจ่ายนะ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนสีส้มคันนี้ก็จองครับเดี๋ยวผมจองไว้รอ
จองกี่ปี
20 ปีนะครับ20 ปีเหรอ นี่ครับห้องลำรองนะฮะสำหรับรอ service เนาะมีเครื่องนวดให้ด้วยนะ อยากนวดก็นวดได้เลยนะ นี่นะครับสาธิตครับ
แท็กซี่
มีความต้องการทางเพศสูง
แท็กซี่เดี๋ยวนั่งเหมือนบ้านตัวเอง
เขาบอกตามสบายเหมือนบ้านเลยครับ ตอนนี้เราถึงบ้านเรียบร้อยนะครับด้วยสภาพที่ยับเยินมากรับเดปาสก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหากายกับซากันเนอะ เนอะ เออเฮียเหรอ นี่เอาเดปาสมาฉีดยานะฮะไม่รู้ว่ามันจะร้องไหมขอให้ตูดมันบวมไปเลย
พี่ปัส เดปัสเป็นไงบ้าง
เจ็บตูดแน่
เป็นไงบ้างร้องไห้ไหมครับพี่ป้าเป็นไงอ่ะทัชชี่
เนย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  ตูดเป็นรูเลยฮะโดนหมาตัวอื่นปั้มมา <laughs> ตอนนี้เรากำลังไปหาการและซานะอย่าไปรับการก่อน วันนี้เรานัดกันกินข้าวกันแล้วเจอทุกวันครับเจอทุกวันเลย
การชวนใช่ไหม
ใช่ครับการชวนการบอกเหงาอยู่บ้านคนเดียว <laughs> ใช่เหรอวะ
ทัดครับ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ใครฮะ
คนใช้ที่บ้านครับเพิ่งจ้างเข้ามา
อ๋อคนใช้ที่บ้าน
จ้างมาเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหฟังเขาพูดว่าจ้างเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ดูมีกัดฟันนะมือแม่งง้าง
นี่เป็นโหมด auto นะเว้ยถ้าเกิดแบบ
หมดออโต้
ถ่ายเผลอๆมันไม่มีหรอกรู้ว่ากล้องมาปุ๊บระยะ10 เมตรปุ๊บ
จุ๊บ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 
ดูปกติเราถ่ายรูปมันต้องยิ้มอย่างนี้
ยิ้มไงยิ้มไง
ยิ้มแบบให้คางมันยาวขึ้น
อ๋อยิ้มให้คางยาวขึ้นไหนยิ้มดิน้ำหนึ่งยิ้มดิหนึ่งสองสามทัดทำไมเข้ามาไม่สั่งอาหารนะ
เพราะว่าต้องรอท่าน CEO ฮะ
เฮ้ยโหเสียทัดทั้งทีสั่งไปเลย
จริงเหรอ
เออถ้าเกินเวลาก็จ่ายค่าปรับได้
ฮะกูว่าวันวาเลนไทน์ว่ากูจะเปิดหนังสือเว้ยว่าเลิกกับแฟนดีไหมวัดเลยวัดดวงเลยกล้าเปล่า
เออ
เออเลิกเลยปะล่ะ
เออเออเย็ดโดเย็ดโดเอาว่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำเป็น Heartrocker เหรอ
เออ
ฮาร์ดล็อกเกอร์เหี้ย
เปล่าค่ะการแบบกลัวคนอื่นจับได้แบบซูเปอร์สตาร์อะไรอย่างงี้
ทำไม เออ ใช่
แบบเกาหลีเกาหลีอ่ะ
แบบเกาหลีแบบ
ทัดเอาจริงๆดมกลิ่นปากกูไหม
ดงบังอะ ไม่ได้แปรงฟันเหรอ
เออไม่ได้แปรงด้วย
เออเชียร์ร้านหนึ่งเราเลือกร้านที่เป็นหม้อเดียวกันด้วยแหละ
เฮ้ยกาวไปแปรงฟันก่อนเหรอ
วันนี้เราได้กินน้ำครับ
อ๋อได้ไปน้ำหนึ่งแล้วฮะหมดแรงแล้ว
ที่บอกว่าเหนื่อยๆนี่คือ
ใช่ใช่
กับโคมไฟใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับกูชงโปรตีนกินไปหนึ่งน้ำ
อ๋อ ต้องเรียกกูว่าโอป้าสายเปย์
เป็นคนจ่ายจริงๆเหรอ
เออกูเลี้ยง
ถ้ารู้ตั้งแต่แรกได้เข้าร้านแพงๆกว่านี้
ฉันไม่กินฉันเอาข้าวมากินแล้ว
เฮ้ยไปนั่งกิน
นี่เขาชาบูอร่อยเนาะ ไม่อร่อย
อย่าไปเชื่อการเลือกอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จอ่ะ
เราไม่ได้เลือก
มันเป็นตัวผิดหวังในชีวิตเราที่สุดเลย
เราไม่ได้เลือก
ตัวผิดหวังนะคะ
แกด่าหุ้นส่วนแกอย่างนี้ได้ยังไง
แกมันน่าผิดหวังในการเลือกอาหารแกต้องมีชั้นนำทาง
ฉัน ก็สร้างรายได้ให้บริษัทนะเว้ย
เออ
แกสร้างแต่รายได้แกไม่ได้สร้างอาหาร
ใครสั่งเกี๊ยวมาวะ
เอาเลยเอาเลยเอานี่
ไปสั่งในร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
แล้วใครจะดูแกกินอาหารเนี่ยดูทำไม
เออทัด
เป็นคลิปเป็นคลิป
หนึ่งสองสาม
ก็ แพ้เนี่ยเราไปละเขามีธุระต่อครับวันนี้เป็นพวกงานเยอะเป็นพวกงานเยอะเฮ้ยเดี๋ยวมัน
เฮ้ ย ทัดทุกคนเฮ้ยหน้าแดงเลยอ่ะ
ปีศาจ หน้าแดงคือกูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว
อุ้ยกอด
นี่กับรองเท้ากู
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เดี๋ยว นี่เอาทาสีเล็บไม่เหรอ
นี่เล็บเท้าเล็บเท้าอย่าดูอย่าไอ้เหี้ย
เล็บตีนดู
เออเอ ย
ไปวันนี้ก็หมดกันแค่นี้นะครับ กับ vlog วันหนึ่งที่ผมไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรบ้างวะวันเนี้ย
ไปเปมา
ไปเปไปเปไปเปไปแล้วปิดคลิปเออะง่วง
พุงนั่นพุงเหรอที่
เออ กินเยอะไปหน่อย อย่าลืมกด subscribe และกดแชร์คลิปนี้ผมนะบาย
โหนั่นหัวแกเหรอ นั่นหัวแกเหรอรีบเชียว
ฟังก่อน
Yeah, I'm Touchy boy.
ทีนึงทีนึงที นึง
Mamacita, look at my shoes. Oh la la, look at my belt.
มันไม่ ชอบอ่ะ
Oh yeah,
อีกทีนึงลงอีกทีนึงเดี๋ยวไปอย่าร้อน
hey,
อย่าร้อนอีกทีนึง
yeah, look at my confidence face.
อีกที
Yeah, you should be like that.